สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Home Garage นะครับ วันนี้เราจะมาพาเช็คมัดไฟเสียหรือไม่เสียของ Xmax Yamaha Xmax นะครับ นี่คือตัวที่ดีเบิกใหม่ นี่นะครับ เบิกใหม่ ส่วนนี้คือตัวที่เสีย ตัวที่เสีย ปัญหาก็คือ แบตเตอรี่ไม่เก็บ ขับรถไปแล้วก็แบตลดลงเรื่อยๆ จะอยู่ที่ประมาณ 11 ไม่เกิน 12 โวลต์ แต่ไดชาร์จไม่เสียนะครับ ไดชาร์จไม่เสีย ไดชาร์จไม่เสีย เพราะว่าถอดเช็คแล้ว ตอนนี้จะพามาดูว่าวิธีเช็คไดที่เสียกับไดที่ไม่เสียมันแตกต่างกันยังไง ตัวนี้เสียเพราะว่าอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้ว่ามันเสียแหละ เพราะไฟมันลงกาว นี่เพราะว่าตัวนี้มันแม่เหล็ก เหมือนตัวนี้มันจะไหม้ด้วย ตอนแรกถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็อาจจะไปเปลี่ยนตัวที่แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จนั้นก็ 400-500 ละ แต่ว่าเราเอาชัวร์ ผมก็เลยถอดมาเช็คดู นี่ผมจะพาดูวิธีการเช็คนะ ว่ามัดไฟ Xmax เสียไหม ตัวนี้มันเสียเพราะว่าไฟมันลงกาว เราก็จิ้มเลย ปรับโหมดมาที่โหมดนี้ก่อนนะครับ ไม่มีคนช่วยจับกล้องให้แป๊บนึงนะครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบสายขาวนะครับ สายขาวนี้ อันนี้ฟิวคอยล์ป่ะเขาเรียกถูกไหมจำไม่ได้ละตัวนี้ไม่เสีย ไอตัวนี้ไม่เสีย เสียแค่ตัวนี้ เสียแค่มัดไฟ อันนี้เราเสียบแล้วนะครับ เราก็เอาสายอีกหนึ่งมาจิ้ม ก็ดูตัวเลขนะไฟลงตรงนี้รถขี่ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทติดขี่ได้เหมือนเดิม แค่ไฟไม่ชาร์จ อันนี้คือตัวที่เสีย ถ้าเสียมันจะเป็นอาการแบบนี้ แสดงว่าไฟรั่ว แล้วผมจะพามาดูอันที่ไม่เสีย เบิกใหม่เลย เพิ่งมาถึงเลย สักครู่ทำเหมือนเดิมครับ เราก็เอามาจิ้มเลยแป๊บนึงนะครับ ไม่มีคนช่วยถือโอเค จิ้มแล้ว เราก็มาจิ้มดูเลย อันนี้จิ้มแล้วนะครับ จิ้มแล้ว เหมือนเดิม มาดู ไฟไม่ลงนะครับ ไม่มีเสียง แสดงว่าไฟไม่ลง อันนี้คือปกติ อันนี้ก็คือใช้ได้ ประมาณนี้ครับ เช็คคอยล์ไฟของ Yamaha Xmax เผื่อใครเจอปัญหาอาการแบบเดียวกับผมก็ลองถอดมาเช็คดู เครื่องตัวนี้ก็ไม่แพง100กว่าบาท ครับผม